ถิ่นลำโดมใหญ่ บั้งไฟแสนโก้ ใหญ่โตแข่งเรือ เทิดเหนือเกล้าเจ้าปู่ตา ปวงประชาน้ำใจงาม นาเยียเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท ผู้คนมีวิถีชีวิตเรียบง่าย ใกล้ชิดกับธรรมชาติ นาเยียมีความหมายว่า แหล่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่เก็บน้ำ นาข้าวที่อุดมสมบูรณ์ นาคือพื้นที่สำหรับปลูกข้าว เยียคือเล้าข้าวหรือยุ้งฉางข้าว เล่ากันว่าเมื่อก่อนนั้น หมู่บ้านมีความอุดมสมบูรณ์มาก ทำนาได้ข้าวเยอะ จนข้าวที่นำมาเก็บไว้ในเล้า ล้นออกมานอกเล้าข้าว ล้นเยีย จึงเป็นที่มาของชื่อนาเยีย เทศบาลตำบลนาเยีย ก่อนนั้นเป็นสุขาภิบาล ได้รับการแต่งตั้งตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2532 ขึ้นตรงกับอำเภอเดชอุดม ต่อมาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ตำบลนาเยียได้รับการจัดตั้งตามประกาศกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอนาเยีย ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลนาเยีย ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา เทศบาลตำบลนาเยีย มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 10.15 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 6,340 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลนาเยีย แบ่งออกเป็น 5 หมู่บ้าน 12 ชุมชน มีประชากรทั้งหมด 6,470 คน 1,875 หลังคาเรือน สถานที่สำคัญ สวนสาธารณะดอนเจ้าปู่หมู่ที่ 2 พื้นที่ประมาณ 6 ไร่ มีศาลปู่ตา เป็นสถานที่ที่คนในชุมชนใช้ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ ว่ามีปู่ตาช่วยปกปักรักษา คุ้มครองชาวนาเยียให้มีความร่มเย็น สวนสาธารณะดอนเจ้าปู่หมู่ที่ 8 พื้นที่ประมาณ 7 ไร่ เป็นป่าชุมชน สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติวังปลาพญายาง หมู่ที่ 2 พื้นที่ประมาณ 10 ไร่ มีต้นยางนา พันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ต้นไม้ยางนาที่มีขนาดความโตมากที่สุด ประจำปีพุทธศักราช 2554 และเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลตำบลนาเยีย เป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ มีศาสนสถานสำคัญในพื้นที่ 4 แห่ง วัดป่าอุดมวนาสรรค์ วัดบ้านนาเยีย วัดป่านาเยีย วัดป่านาเจริญ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ และการเลี้ยงสัตว์ มีแหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ ลำโดมใหญ่ ห้วยนาแซง ห้วยนางมา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญในการดำรงชีพ ในการอุปโภค บริโภค การทำการเกษตร และเป็นแหล่งประมงตามธรรมชาติ การพาณิชย์และกลุ่มอาชีพ มีร้านค้าส่งและขายปลีกกระจายอยู่ทุกชุมชน และมีตลาดสดเทศบาลให้บริการในช่วงเช้า มีแหล่งให้บริการทางด้านการเงินการธนาคาร และร้านรับชำระค่าบริการเอกชน การบริหารงานของเทศบาลตำบลนาเยีย ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย ควบคุม และรับผิดชอบการบริหารงานของเทศบาล นำโดย นายวิระสุดใจ นายกเทศมนตรี นายเพทายพุทธานุ รองนายกเทศมนตรี นายวรโชติศรีวอุไร รองนายกเทศมนตรี นายเพียวพันธ์ชัยพันธ์ เลขานุการนายกเทศมนตรี ร้อยตำรวจโทประยูรบุญวิไล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ตราเทศบัญญัติ อำนาจในการควบคุมและตรวจสอบการทำงานฝ่ายบริหาร ประกอบด้วย นายสุพร นีรมน ประธานสภาเทศบาล นายลำดวนแก้วอุดร รองประธานสภาเทศบาล และมีสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมด 12 คน ได้แบ่งโครงสร้างการบริหารราชการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการดังนี้ ว่าที่ร้อยตรีชายแดนสุนนชัย ปลัดเทศบาล นายชาตรีนามวงศ์ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นายธนศักดิ์ชาญเฉลิม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายสุริยาปลัดอิ่มพเนา ผู้อำนวยการกองช่าง นางรัตนพรจีรดิต ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวทัศนีนนทิจันทร์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา และได้แบ่งการบริหารราชการออกเป็น 5 ส่วน 1 หน่วยงาน 1. สำนักปลัดเทศบาล 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และได้รับการถ่ายโอนภารกิจด้านสาธารณสุขจำนวน1แห่ง คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเยีย เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 5. กองการศึกษา และมีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลจำนวน1แห่ง คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาเยีย และหน่วยงานตรวจสอบภายใน ด้วยวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาให้เป็นเมืองสงบน่าอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงการสร้างมลภาวะ ได้รับการศึกษาถ้วนหน้า โดยมีพันธกิจและนโยบายการพัฒนา 1. พัฒนาระบบสาธารณูปโภค และสาธารณูปการพื้นฐาน ให้ได้รับมาตรฐานเพียงพอและทั่วถึง 2. ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มอาชีพของชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน 3. ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของสารเสพติด 4. ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรมและการศึกษา 5. ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น 6. สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 7. ด้านการพัฒนาการบริหารและการจัดการด้านสาธารณสุข นโยบายการบริหารงานของเทศบาลตำบลนาเยีย 1. ด้านการบริหารและการจัดการ ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน การดำเนินการก่อสร้าง ปรับปรุงถนนหลักภายในเขต ทุกครัวเรือนมีไฟฟ้าและจัดให้มีไฟส่องสว่างถนน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พัฒนาระบบน้ำประปาในหมู่บ้าน 3. ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพ กลุ่มเกษตรกร ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการใช้เกษตรอินทรีย์ และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรม 4. ด้านสังคม สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับการสงเคราะห์ช่วยเหลือ เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การสร้างเครือข่ายชุมชนเข้มแข็ง 5. ด้านศิลปวัฒนธรรมและประเพณี บำรุงศิลปวัฒนธรรมและประเพณี ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการให้ความรู้ สร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์และหวงแหน การปฏิบัติเพื่อสืบทอดศิลปะและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น 6. ด้านการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน มุ่งเน้นการป้องกัน โดยบูรณาการร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการสร้างและปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 7. ด้านการศึกษาและด้านการกีฬา ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน พัฒนาการศึกษาทั้งด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย สนับสนุนงบประมาณในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์การกีฬา การแข่งขันกีฬา 8. ด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติด รณรงค์และให้การสนับสนุนร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการป้องกันปัญหายาเสพติด รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาเยีย ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เด็กเล็กคุณภาพดีเด่น ระดับจังหวัด เมื่อปีพุทธศักราช 2557 เทศบาลตำบลนาเยีย ได้รับการรับรองคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม ระดับพื้นฐาน การจัดการมูลฝอยทั่วไป และมูลฝอยติดเชื้อ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประเภททั่วไป ประจำปีงบประมาณ 2563 โครงการส่งเสริมการจัดการขยะอินทรีย์และถุงพลาสติกในชุมชน จากการทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ร่วมกันดำเนินการตามพันธกิจและนโยบายการพัฒนาที่วางไว้ นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้า ตามวิถีชุมชน ซึ่งได้เป็นที่ประจักษ์และเห็นผลของการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลนาเยีย และความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่มีเป้าหมายร่วมกัน ที่จะทำให้เทศบาลตำบลนาเยีย เป็นชุมชนที่น่าอยู่ และมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามแนวทางนโยบายการพัฒนา สร้างคน สร้างงาน สร้างบ้าน สร้างสามัคคี
Audio Jungle.